รถถังที่ทันสมัยที่สุดของประเทศไทยตอนนี้ นอกจาก ที แปดสิบสี่ Oplot จากยูเครน ก็จะมีเจ้า VT-4 จากประเทศจีนอีกรุ่น พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Norinco ปัจจุบันมีประเทศผู้ใช้งาน สาม ประเทศ คือ ไทย ไนจีเรีย และปากีสถาน ข้อมูลคร่าวๆ มีปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ลำท่อไร้เกลียว อาวุธรอง ปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ ห้าร้อย กิโลเมตร ระบบป้องกัน รถถังมีระบบป้องกันตัวเอง Explosive Reactive Armor ป้อมปืนมีลักษณะทำมุมกับวิถีกระสุน และตัวรถมีเกราะด้านข้าง รถถังยังติดตั้งระบบ Active Protection System Designated จี แอล ห้า ระบบยิงระเบิดป้องกันตัวเอง และอุปกรณ์เลเซอร์เตือนภัย และรถถังยังมีระบบการตรวจสอบฝ่าย ป้องกันอาวุธชีวภาพ ระบบป้องกันการระเบิด ระบบดับเพลิง และเครื่องปรับอากาศวันศุกร์